คำตอบล่าสุดจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี เป็นรอบที่สองนับตั้งแต่เหตุการณ์สู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับหากคุณผู้ชมจำได้รอบแรกที่ไปคุยในประเทศตัวกลางอย่างมาเลเซียนั้นวันนั้นเขมรเนี่ยนะครับไม่ยอมคุยเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง แล้วก็การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำได้ไหมครับแต่การประชุมเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาที่มีการแถลงผลการประชุมโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยบอกว่าตอนนี้เขมรกัมพูชายอมทุกอย่างแล้วนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บวกมาอีกหนึ่งข้อก็คือเรื่องของการเปิดด่านพรมแดนเป็นกรณีพิเศษที่บริเวณจังหวัดตราดและก็จังหวัดจันทบุรีจึงมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะทำไมอยู่ๆกัมพูชาเนี่ยยอมทุกอย่างหรือเป็นเงื่อนไขของการเปิดด่านมีทั้งคนไทยที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยแต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของการเปิดด่านเป็นกรณีพิเศษนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดไม่ใช่การเปิดด่านที่จะให้ประชาชนของทั้งสองประเทศเนี่ยไปมาหาสู่กันได้ตามปกติแล้วมันคืออย่างไรกันแน่เพื่อไม่เสียเวลานะครับเราไปดูรายละเอียดของการประชุม จี บี ซี ในวันนี้ฝ่ายไทยนำมาโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมส่วนฝ่ายกัมพูชานำมาโดยพลเอกเตียเซยฮารัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชานะครับเป็นลูกชายของพลเอกเตียบันด้วยนะ สำหรับคนนี้นะ การประชุมรอบนี้ผมสรุปเลยละกันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยห้าข้อแต่ขอย้ำดอกจันเอาไว้เลยว่าเอ๊ะกัมพูชาเหมือนกับจะยอมแปลกๆนะครับ ข้อที่หนึ่งครับบอกว่าจะถอนอาวุธหนักแล้วก็ยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่แนวชายแดนเอาที่ผ่านมาก็เห็นว่าขนกันมาอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะสงบศึกกันแล้วอยู่ๆก็ยอม สองจะร่วมกันเก็บกู้วัตถุระเบิด ภายในหนึ่งเดือน ก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะ อาร์ บี ซี ก็ประชุมกันจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดปรากฏว่ายังผ่านไปไม่ถึงวันก็มีทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ภาคสองจำได้ใช่ไหมครับแล้วก็พบว่าเขมรเนี่ยยังคงลักลอบเข้ามาวางระเบิดแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง แล้วก็แสวงเครื่องอย่างต่อเนื่องสาม อันนี้โดยส่วนตัวยุคนชนข่าวนะผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ก็คือการปราบปรามอาชญากรออนไลน์แก๊งสแกมเมอร์ ทางฝั่งประเทศกัมพูชาคุณผู้ชมเมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศกับกระทรวงการคลังของสหรัฐเพิ่งออกมาแถลงคว่ำบาตรผู้คนแล้วก็บริษัทของประเทศกัมพูชารวมไปถึงเมียนมานะครับที่หลอกลวงคนสหรัฐเนี่ยเป็นเงินสูงกว่าเท่าไหร่รู้ไหมสามแสนล้านบาทมันทำเงินทำทองให้กับฝั่งกัมพูชาขนาดนั้นอยู่ๆจะมาคุยกับไทยแล้วบอกว่าจะยอมง่ายๆของแบบนี้อย่าฟังแค่ลมปากครับต้องไปจับต้องไปปราบปรามให้ดูด้วยนะครับและข้อที่สี่เป็นการบริหารจัดการในพื้นที่บ้านหนองจานฝั่งกัมพูชาก็บอกว่าเอ้ยยังยังตกลงกันไม่ได้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลังคาเรือนเนี่ยจะย้ายออกไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปหารือในที่ประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม หรือว่า เจ บี ซี ก่อนเพราะมันต้องไปดูแผนธงแผนที่อยู่ๆจะให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลังคาเรือนเนี่ยถอนออกไปไม่ได้และข้อห้าซึ่งเป็นไฮไลท์ของรอบนี้แล้วก็นำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันมีอะไรแลกเปลี่ยนกันหรือไม่นั่นก็คือการผ่อนปรน จุดผ่านแดนบางประเภทระหว่างที่สถานการณ์ไม่เป็นปกติเพื่อลดผลกระทบภาคธุรกิจการขนส่งข้ามแดนโดยมอบหมายใช้กลไก อาร์ บี ซี ไปหารือความเป็นไปได้ในการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนความมั่นคงนะครับคือถ้าฟังตามนี้ก็หมายความว่าจากเดิมด่านสิบกว่าจุดที่ปิดตายทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มแง้มเปิดออกมาแล้วนะใช้คำนี้ละกันเริ่มแง้มละคือถ้ามันเริ่มแง้มเดี๋ยวมันก็จะมีอ้าแล้วมันจะเปิดอ้าซ่ามากยิ่งขึ้นหรือเปล่าคนไทยใจคอไม่ดีนะครับถ้าฟังตามนี้อย่างเป็นกลางเนี่ยก็คือจะเปิดเฉพาะเรื่องของการขนส่งสินค้านะ ขนส่งสินค้านะไม่ใช่ว่าเปิดด่านให้คนไทยคนเขมรเนี่ยไปมาหาสู่กันตามปกตินะครับซึ่งในเวลาต่อมาพลเอกณัฐพลท่านก็ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมเพราะเวลาออกแถลงการเนี่ยคนเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับท่านยืนยันนะครับว่าจุดผ่อนปรนที่ว่านั้นไม่ได้ผ่อนปรนบุคคลครับแต่เป็นการผ่อนปรนสินค้าซึ่งในส่วนของบุคคลยังไม่สามารถที่จะเดินทางผ่านไปมาได้นะครับแต่ถ้าหากสังคมไม่ยอมรับก็อาจจะผ่อนปรนเป็นรายกรณีเช่นอาจจะขนส่งสินค้าได้แค่ สองถึงสาม เที่ยวแต่หากสังคมเห็นด้วยว่าเศรษฐกิจของไทยกัมพูชาต้องขับเคลื่อนก็อาจจะผ่อนปรนให้สักประมาณสามสิบเที่ยวก็ว่าไปหรือหากไม่ได้เลยก็ต้องพิจารณากันใหม่ขอชี้แจงนะครับว่าต้นเรื่องของการเปิดจุดผ่อนปรน เพื่อนำเข้าและก็ส่งออกสินค้าเนี่ยมันเกิดมาจากประเทศที่สามครับมันไม่ได้เกิดมาจากคำร้องขอของไทยกับกัมพูชาเนื่องจากประเทศที่สามเนี่ย เขาแจ้งว่าไทยกับกัมพูชามีปัญหาขัดแย้งกันเองแล้วเขาเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วยทำให้เขาเดือดร้อนเรื่องนี้จึงเป็นเหตุผลที่พอจะรับฟังได้ครับ นี่คุณผู้ชมครับเพราะนั้นประเด็นการตั้งข้อสังเกตของยุคลชนข่าวก็คือหนึ่งรอบนี้เนี่ย เขมรเนี่ยมากันแบบเพลงของพี่เสกโลโซเลยนะครับคืออะไรก็ยอมไทยยอมหมดเลยครับแต่มันเป็นการพูดปากเปล่านะทั้งเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขนหรือว่าเอายุทโธปกรณ์ที่มีความรุนแรงเนี่ยออกจากพื้นที่ทำไมมันง่ายดายขนาดนั้นครับเพื่อแลกกับการเปิดจุดผ่อนปรนตรงนี้หรือไม่อย่างไร ส่วนบิ๊กเล็กก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันเพิ่มเติมคือจริงๆอย่าว่าแต่การประชุม จี บี ซี เลยครับเรื่องของการเปิดหรือไม่เปิดด่านเนี่ยมันเป็นประเด็นทางฝั่งของประเทศไทยมาก่อนล่วงหน้า ประมาณ สองสาม วันละนั่นก็คือสสจิรัตน์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราพรรคประชาชนนะครับคือแกลงพื้นที่ที่บ้านหนองจานแล้วก็อำเภออรัญญประเทศแกไปบอกทหารบอกรัฐบาลว่าควรที่จะเปิดด่านโดยเร็วเพราะชาวบ้านเดือดร้อนกันหมดก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่ากันออกมา ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ยังคงออกมาชี้แจงนะครับว่าการเปิดด่านเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ไทยเสียดินแดนนะ หรือว่าเสียแผ่นดินนะ การรุกคืบหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรที่ช่องบกรวมไปถึงพื้นที่ประมาณยี่สิบไร่ที่บ้านหนองจานซึ่งชาวกัมพูชาเข้ามาสร้างบ้านอยู่ซึ่งเป็นปัญหาการลุกล้ำพื้นที่ขณะนี้เราก็ผลักดันเขาออกไปแล้ว การปิดด่านการค้าทั้งหมดซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับปัญหาลุกล้ำเขตแดนที่หลายคนเชื่อว่าจะกดดันกัมพูชาได้ความจริงมันสร้างความเสียหายกับเรามากกว่าที่กัมพูชาเสียหายหลายเท่าเพราะไทยส่งออก หนึ่งจุดสี่ แสนล้านแต่นำเข้า สามหมื่น ล้านเคยมีการคำนวณว่าความเสียหายต่อวันสูงถึงกว่า แปดร้อย ล้านบาทแล้วยิ่งเวลาล่วงเลยก็ยิ่งเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งนี่เป็นเรื่องปากท้องของประชาชนจริงๆคือถ้าฟังตามนี้ การประชุม จี บี ซี บิ๊กเล็กก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธุรกิจ ประเทศที่สามเขาขอร้องมา ถ้าไปฟังสสจิรัตน์ก็บอกว่าการเปิดปิดด่านมันไม่ได้ทำให้เราสูญเสียดินแดนสักหน่อยแต่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเวลาปิดด่านเขาเดือดร้อนกันจริงๆพอมันเป็นประเด็นร้อนออกมาแบบนี้ก็มีผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบความรู้สึกใช้คำนี้ละกันของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนเริ่มต้นกันที่พ่อหนุ่มคนนี้ฮะคุณผู้ชมครับออกมาทำคลิปวิดีโอลองไปฟังดูว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เขาอยากให้เปิดหรือไม่เปิดด่านยังไงอ่ะฟังครับ
ให้เขาอยู่แบบชอบคำนี้ว่าสิ่งสำคัญกว่าแผ่นดินคือปากท้องประชาชนคนชายแดนผมลูกชายแดนผมรู้คนแถวชายแดนน่ะเขาไม่ได้ต้องการให้เปิดพรมแดนแต่เขาให้อยากจัดการให้เบ็ดเสร็จให้เขาอยู่แบบปลอดภัยไม่ต้องพะวงอีกต่อไปคุณรู้ไหมเขาไม่กล้าไปทำมาหากินไม่รู้ว่าฝั่งนั้นน่ะเพิ่มกำลังมาเท่าไหร่แล้วจะเปิดฉากเมื่อไหร่ประชาชนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเสื้อผ้าเตรียมไว้ในกระเป๋าแล้วไม่รู้เขาเปิดมาตอนไหนประชาชนหวาดระแวงเขาไม่ได้ให้เปิดด่านแต่คุณไปเน้นในจุดนั้นคุณลองไปถามประชาชนชายแดนที่เขาไม่มีใครอยากให้นี่หรอกเขาอยากให้เปิดอยากให้มันจบเกมเพื่อเขาจะได้ทำมาหากินเงินเยียวยา ห้าพัน เขาก็อยู่ได้ขอให้ชายแดนสงบสุขปลอดภัย เพราะว่าไม่รู้ว่ากัมพูชามันจะเปิดตอนไหนชาวบ้านก็ไม่กล้าออกไปทำหากินแต่คุณบอกว่าให้มาเปิดพรมแดนเนี่ยเหมือนที่ผมเคยพูดไว้แล้วว่าทหารปิดพรมแดนให้มานานๆต่อไปพวก อี เอ พวกที่คนไทยหัวใจกัมพูชามันจะออกมาเพราะมันต้องทำอยู่แล้วเนี่ยเริ่มออกมาแสดงวิสัยทัศน์ที่ดีมากอ่ะประชาชนจะได้ตาสว่างสักทีอ่ะทั่วโลกเขาต้องการค้าขายกับประเทศไทยแต่คุณอ่ะทำไมอยากเจาะจงแต่ประเทศนี้มันมีอะไรนักหนาเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีประชาชนมีกำลังซื้อที่ไหน จี ดี พี ประเทศเท่าไหร่ไทยเหนือกว่าตั้งเยอะแต่ทำไมต้องเจาะจงกับกัมพูชาประเทศอื่นเยอะแยะ
คือถ้าฟังจากหนุ่มชายขอบคนนี้เนี่ยนะฮะเขาพูดชัดเจนนะครับเรื่องเปิดปิดด่านเนี่ยมันก็อีกประเด็นหนึ่งแต่สิ่งที่คนชายแดนก็คือเขาไม่ไว้ใจเขมรครับ เพราะวันนี้อยู่ๆ จี บี ซี ก็บอกว่ารับเงื่อนไขของไทยทุกอย่างซะอย่างนั้น มันพูดง่ายแต่จะทำได้หรือเปล่าเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งไม่ไว้ใจกัมพูชาก่อนหน้านี้บอกว่าหยุดยิงแต่ดันมาวางระเบิดจำได้ไหมครับทั้ง พี เอ็ม เอ็น สอง แล้วก็ระเบิดแบบแสวงเครื่องนะครับแล้วก็คนไทยก็รู้ทันนะว่าทางฝั่งกัมพูชาอยากเปิดด่านใจจะขาดเพราะตอนนี้สูญเสียรายได้จากบ่อนคาสิโนไงรวมไปถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าพูดถึงเรื่องของการลงพื้นที่ต้องมีคนนี้ครับ เจ๊เอ๋งองแงตัวดีครับตอนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวตึงของสถานการณ์แนวชายแดนและก็ออกมาให้ความเห็นเพราะเจ๊เอ๋เนี่ยแกจะไปสัมผัสความรู้สึกของ
มึงคิดอะไร มึงคิดอะไรกันอยู่ ใครมึงเป็นคนในพื้นที่เหรอบ้านมึงอยู่ตรงนั้นเหรอถ้าลงไปในพื้นที่แล้วสร้างความเดือดร้อนอย่างนี้
ชาวบ้านทั้งในพื้นที่ทัพภาคหนึ่ง และก็ภาคสองมาอย่างต่อเนื่องลองฟังดูครับ
บ้าหรือเปล่า ไม่เรียกร้องให้เปิดด่านมึงคิดอะไร มึงคิดอะไรกันอยู่ มึงเป็นใครมึงเป็นคนในพื้นที่เหรอบ้านมึงอยู่ตรงนั้นเหรอถ้าลงไปในพื้นที่แล้วสร้างความเดือดร้อนอย่างนี้ไม่ต้องลงไปบ้าหรือเปล่า ไม่มีพี่น้องประชาชนคนไหนเขาอยากให้เปิดด่าน สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดด่านยังไม่พร้อมที่จะมาทำอะไรทั้งนั้นปากท้องสำคัญกว่าแผ่นดินกูถามว่าแล้วถ้าไม่มีแผ่นดินนี่มึงทำมาหาแดกมึงจะเอาอะไรมาแดกไหนปากใส่ท้อง คิดได้ยังไงอ่ะเป็นถึงขนาดนั้นน่ะโอ้โหแบบ ตอนคุยกันเนี่ยตอนออกมาพูดเนี่ยได้ปรึกษากันหรือเปล่าได้คุยในกลุ่มไลน์กันหรือเปล่า มาเปิดด่านในตอนนี้กูถามว่าสถานการณ์ตอนนี้มึงดูที่ไหนบ้านจานเข้ามาเกินห้าร้อยเมตรแล้วเนี่ยคนในพื้นที่หรือประชาชนพี่น้องยังไม่เคยมีเห็นคนไหนเลยที่ออกมาว่าเปิดด่านเปิดด่านผลประโยชน์ให้ใครอยากจะเปิดให้ใครทำธุรกิจอะไรจะเปิดอะไรจะเปิดทำไมกูว่าจะไม่ฟาดกูเก็บอารมณ์มานานแล้วกับไอ้ส้มตัวเนี้ย
นี่คุณผู้ชมครับคือวันนี้เขมรดีใจมากนะเดี๋ยวทีมงานกลับไปดูภาพในที่ประชุม จี บี ซี วันนี้มีคุณบุ๋มปนัดดาในฐานะที่เป็นโฆษกจิตอาสาของสบทกไปร่วมด้วยนะครับเธอก็ไปสังเกตการเพื่อจะเอาข้อมูลข่าวสารมานำเสนอบรรยากาศเนี่ยดีผิดหูผิดตาเลยว่ากันง่ายๆมีแฟนคลับฝากคุณบุ๋มถามหาว่ามาลีโสเจียตามาด้วยหรือเปล่าคุณบุ๋มยืนยันแล้วนะฮะว่ามาลีเนี่ย
ตอนนี้กำลัง เปิดประชุมนะคะ
ไม่ได้มา คือคุณบุ๋มบอกเลยนะว่าบรรยากาศเนี่ยมันแตกต่างกับก่อนหน้านี้ราวฟ้ากับเหว
ก็
เขมรยอมทุกอย่างรับทุกอย่าง
ไม่มีมาลีนะคะ
เพราะอยากเปิดด่านใช่ไหม แล้วการเปิดด่านที่ว่านี้เป็นเพราะประเทศที่สาม
ส่วนนี้
จริงๆเป็นเพราะความเดือดร้อนของประชาชนจริงๆหรือเป็นเรื่องของบ่อนการพนันทางฝั่งปอยเปต และ แก๊ง call center กันแน่ เพราะ เวลาเราพูดถึงกัมพูชาบอกว่าดีทุกอย่างมีความจริงใจตอบรับทุกอย่างอย่าเพิ่งไปเชื่อผมเนี่ยจำคำพูดของท่านพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคสองบอกว่า เขมรไว้ใจไม่ได้ยังไงก็ไม่ไว้ใจแบบนั้นไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังก็ตามแต่ เพราะก่อนการประชุม จี บี ซี วันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมมันมีเอกสารแผ่นนี้ถูกปล่อยออกมา ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าคนไทยจะเป็นคนทำเพราะกองทัพภาคที่หนึ่งออกมาชี้แจงเลยนะครับว่ามันมีการเผยแพร่เอกสารปลอมซึ่งถูกจัดทำขึ้นจากผู้ไม่หวังดีเพราะสังเกตข้อพิรุธในเอกสารมีหลายจุดโดยปัจจุบันกองกำลังบูรพาอยู่ระหว่างการสืบสวนหาต้นทางของคนที่ปล่อยเอกสารปลอมนะครับคือเอกสารนี้เลียนแบบหน่วยงานราชการของไทยเห็นไหมครับมีตราคุดขึ้นด่วนที่สุดบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายที่พื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งบ้านหนองจานให้ประชาชนเตรียมอพยพโดยเร็วที่สุด ใครทำอ่ะ จะบอกว่าคนไทยทำหรือจะบอกว่ามือที่สามหรือจะบอกว่าเป็นฝ่ายกัมพูชาทำมันต้องมีคนไม่จริงใจอ่ะ คือบนโต๊ะก็เล่นอย่างหนึ่งแต่ใต้ดินก็ยังมีพฤติกรรมหรือว่าสันดานแบบเดิมเห็นไหมฮะอันนี้ก่อนหน้าการประชุม จี บี ซี วันเดียวนะ คุณผู้ชม และก่อนหน้าการประชุม จี บี ซี วันเดียวถ้าเราจะถามหาความจริงใจอ่ะ ปรากฏว่ามันมีห้าสิบองค์กรของประเทศกัมพูชาครับ จู่ๆก่อนหน้าประชุม จี บี ซี วันเดียวผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็ไปยื่นหนังสือต่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้เข้ามาแทรกแซงกดดันไทยให้หยุดการวางสิ่งกีดขวางบนดินแดนกัมพูชานะครับก็คือมันหาว่าเราไปล้อมรั้วที่บ้านหนองจานเนี่ย เป็นดินแดนของประเทศกัมพูชาเห็นไหมฮะ โดยอ้างนะครับว่าเราเชื่อว่ามีแต่สหรัฐเท่านั้นที่สามารถโน้มน้าวไทยรับฟังรวมไปถึงยุติความขัดแย้งและร่วมกันแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างสันติ นี่คือก่อนหน้าการประชุม จี บี ซี วันเดียว มันมีการเคลื่อนไหวแปลกๆฟ้องทรัมป์บ้างล่ะปล่อยเอกสารปลอมบ้างล่ะเพื่อสร้างสถานการณ์ปั่นป่วนตามแนวชายแดนของประเทศไทย ไว้ใจได้เลยครับคุณผู้ชมครับเท่านั้นยังไม่พอมาดูนี่มาดูนี่ การประชุม จี บี ซี ข้อแรกว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชม การประชุม จี บี ซี มันต้องจับโกหกกันให้ได้คาหนังคาเขาแบบนี้ การประชุม จี บี ซี ข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกเองใช่ไหมว่าจะเคลื่อนย้ายอาวุธหนักออกจากพื้นที่ใช่ไหมที่เซ็นกันนะ จะเคลื่อนย้ายอาวุธหนักออกจากพื้นที่ปรากฏว่าเมื่อวันสองวันก่อนไปดู Facebook ของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็โดนทัวร์คนเขมรเนี่ยลงอย่างหนักนะ ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเงียบผิดปกติไปเหมือนกัน มันมีหลายคำถามที่ฮุนมาเน็ตตอบหนึ่งในนั้นคือข้อสองครับ ชาวเขมรถามฮุนมาเน็ตว่ารัฐบาลสั่งให้ทหารแนวหน้าสนามรบถอยจากการเจรจาหยุดยิงใช่หรือไม่ ฮุนมาเน็ตตอบเสียงดังฟังชัดเลยครับบอกว่าไม่ รัฐบาลไม่ได้สั่งให้ถอนกำลังจากการหยุดยิงและการเจรจาหยุดยิงไม่มีเงื่อนไขใดที่กองทัพทั้งสองฝ่ายจะถอนตัวออกจากจุดยืนของมันอ้าว จี บี ซี บอกจะถอย จี บี ซี บอกจะเอาอาวุธหนักถอย แล้วพอฮุนมาเน็ตไปโพสต์ใน Facebook คุยกับคนเขมรบอกว่าไม่มีถอนไม่มีถอยใดทั้งสิ้นเห็นหรือยังครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้อตกลงที่เกิดขึ้นยังไม่ทันข้ามวันเนี่ยนะครับบรรดาคนที่ออกมาบอกว่าโอ้โหเราได้เปรียบเขมรยอมทุกอย่างอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเข้าข้างตัวเองแบบนั้น มันยังไม่ถึงวันเลยครับของแบบนี้เนี่ยต้องค่อยๆดูกันยาวๆถูกไม่ถูกคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเปิดด่านหรือไม่เปิดด่านโดยส่วนตัวผมยุคลชนกล่าวนะครับ ให้เขมรไปปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ดูหน่อยสิ ให้เขมรเนี่ยไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งแบบแสวงเครื่องกับ พี เอ็ม เอ็น ทู ให้ดูหน่อยสิ ให้เขมรถ่ายคลิปมาดูหน่อยสิว่าเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก กำลังพลทหารออกจากที่ตั้งทำให้ดูก่อนดิ เพราะที่ผ่านมาก็เห็นได้ชัดมาแล้วหลายครั้งนะครับว่าพูดอย่างทำอย่างอยู่เสมอมาอยู่ที่ว่าคนไทยเนี่ยเจ็บแล้วจำมันคือคนนะครับแต่เจ็บแล้วก็ไม่จำแล้วก็ไม่ทนสักทีหนึ่งเนี่ย มันจะคืออะไรล่ะคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ต้องจำเอาไว้เป็นบทเรียนนะครับ